ไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีมฟอร์เทสเกี่ยวกับเรื่องรถไฟ
ณเลยณรถไฟแห่งหนึ่ง โอ้โหคิวยาวเลยมั้ย
ใครแม่งบ่นเหี้ยนะเว้ย
ทีนี้คุณต้องรับไม่ครับไอ้สัตว์เอ้ยเฮียอะไรไอ้สัตว์มึงเฮียอะไรสัตว์เฮียจะใส่หมวกแดงใส่เสื้อแดงแล้วเท่อะหวย
พูดเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
เย่โอเคครับ เอาไปไปเลยอุ้ยด่าคุยคนเดียวได้ไปเลย
ไอสัตว์ใครตดวะจริงว่า
เอเอ
โอ้ฉันดูแล้ว
เอ นี่มันอะไรของเมานี่หวะ ให้ลอง
เออวันนี้กินเหล้าขวดเดียวมันเมาจังวะ
ดูตูดได้ไม่ใช่ดูเงินหน่อยดิ ไม่ใช่เงินไอ้ เฮ้ยทำไมไม่ไม่ไม่ ช่วยด้วย รถตุ๊กตุ๊กทางชัยรถไฟเอ้ยรถรถตำรวจอ๋ออย่าต่อยกูอ๋อ ช่วยด้วย ตายเลย เอ้ยฉันตายเออ ตลกไม่ใช่ เฮ้ย อืมอืมอืม อืมอืมอืมเออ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  บอมบอมบึ้มบึ้มบัมบึ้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 มเอออะไรนะเขอไม่ดิทุบโต๊ะแม่งมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอ้วน อ้วนแม่มึง เหี้ยเดี๋ยวมันต่อยกูเจอ โอ้มึงดีเหี้ย อืม ฉันต้องการเงินไม่ก็หมวกไม่ก็ตูดแม่มึง ฮะล้อเล่น ฉันต้องการเงินตอนนี้แล้วก็เงินแล้วก็เงินแล้วก็เงิน แล้วก็เงิน ครับโอ้เงินกับนกอินทรี ครับ เงิน เออครบสิบนิ้วแล้วเออ เออ
พูดให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับ
เฮ้ยเฮียอะไร
อย่าออกมา
เออ
ตรงตรงลาลาลาวะ
ใจ อือหือสูบคอยสูบบุหรี่โดนกูต่อยไอ้สัสเฮียเหรอวะ
มึงชวนกูสูบ
โอ้ อืมอะไรนะ กระเป๋ากระเป๋าโอ้ยกระเป๋าสวย ระเบิดแม่งเอ้ยอย่าระเบิดดิโอ้ย เอ้ยใส่แว่นนะเทเอ้ยอะไรวะ
อะไรใครก็มึงกูไอ้สัส
แกนี่ใส่แว่นขับตามกูแน่นอน โอ้ยดูแผนที่ไทยเอ้ยไม่ใช่ แผนที่ออสเตรเลียขี่กว่าโอเคดูดีกว่าอู้ยชัดที่เข้าไปเลยเฮ้ยแม่งมาเป็นกระดาษอะไรวะเนี่ย โอ้ยอันเนี้ยอ่านใบไม่ออก จบแล้วกู
แบบว่าอยากเป็นเศรษฐ
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
ี
ฉันน่ะสิ
บังบุ้มบิมบุ้มบุ้มบ้า
ฉันน่ะสิ
ปูนปูนปานปานปีนปีนปูนปูนชักชัก เออ กระเป๋าอืม ฉันมีไอเดียไอเดียเพิ่งคิดเมื่อกี้ ซ่อมเลยเอ้ยไม่ใช่สร้างเลยดีกว่า ติ้งตุ้งปังปัง ทำเหี้ยอะไรมึงวะ เอออะไรวะ มาครับเอาปูนมาเทเลย อะไรของมันวะ เฮ้ย อืม ทีนี้ก็พร้อมรบ
เฮ้ยเพื่อนพร้อมยังวะเพื่อนพร้อมหรือยังพร้อมเลยบอกด้วย
พร้อม
ไฟมาถึงแล้ว เอาจอดสักทีเดี๋ยวไอ้เหี้ย
สู้สู้ พร้อมแล้วไอ้สัส
เพื่อครอบครัวของพวกเรา
ตูด
แม่ง Blah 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 blah.
กระโดดแม่งกระโดดแม่งแล้วโอ้ซิง
บอยช่วยกูด้วยบอยบอยบอย
หัวกระตอนแดกเหล้าอีกไอ้เหี้ย ยังยิงยาวปักเป่ายิงฉุบพ่อมึงตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยออกระเบิดโอ้โห ปัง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 ยิงหาพ่อ
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงไอ้สัตว์ช่วยกูด้วยบอยแทงโดนเหรอวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์มัน
เลย ยิงเลยรถถังมารถถัง
ยิงวะ
สัตว์ลูกกระสุนเลยสัตว์
บาบาบูบาบาบึ้มบึ้ม
มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ
ยิงยิงมา
บุมบาราตีลูกโป่งไม่ใช่ โอ้ยตาย อืม ได้เวลาขึ้นรถไฟโอ้ เฮ้ย
เหี้ยเหรอวะ
ได้เวลาขึ้นรถไฟแล้ว
ใครสนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรไม่ขึ้นรถไฟวะ ไปอ่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเฮ้อตลกจริงฉันคือจีฉันจีจูฉันจีเดือฉันจะเย็ดไหมฉันจะไม่ให้มึงใครเย็ดแม่ฉัน ล้อเล่นไม่มีหรอก มุกตลกเนี่ยไม่รู้ อ้าฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นเฮลิคอปเตอร์ สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนชดแกงอะไรวะ อะไรอะ ผมอยากใส่ซิกบิ๊กอะไรแล้วไปเลยกันเลยกัน พิว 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 โอ้จุกชักจุกชักปูนปูน ขับนานยังวะ โอ้ เออ โอ้ยรถไฟชนกล้องพังเลย โอ้โหอยู่กับ อยู่กับผมไม่จะไม่พูดอยู่กับผม Heavy Channel นะครับ นี่มาถ่ายรูปเลย นี่เป็นไงทุกคนชอบคลิปผมไหมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่กดเดี๋ยวจะเฮ้ยมึงเหี้ยอะไรเว้ยอ้วนไอ้สัตว์แม่มึงตายเหรอแม่ตายพ่อมึง เฮ้ โห กินเหล้ากันเถอะ
เราพ่อ
โอ้ยเหี้ยตาย ทีน
พ่อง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 
โอ้ยนี่คือปลาอะไรนะ นี่มีวงแล้วพ่อมึงตายยังกระโดดเข้ามาดิ
พ่อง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 
อ๋ออะไรนะ
เออหือดูรถไฟหมุนสนุกชิบหาย
รถไฟช้ายังวะ ตูดเอ เอ เยี่ยมไปเลย ตูด เอ เอ้ามันช้าอย่างงี้วะโอ้เดียวออกเลยอยู่ นี่เปิดเลยหาเนี่ยโอ้ยตูดใหญ่เลย นี่บาซูก้าของนาซา ซ่อมมันปิงปองปิงปังปังชิงปงชิงชิงติงตีกระดิ่งรอกาแฟ อืม เสร็จแล้ว มันเล่นเย็ด กดแม่งเลยโอ้โหแม่งกระทั่งโอ้โหมาไม่นะโอ้โหถูก ฮ่าฮ่าเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยปลาฉันตาย ไม่
เลยเพื่อนไอ้เหี้ย
เพื่อนน่าสงสารจริงๆ
ไอ้เหี้ยทำไม
ทำไม
เลย
ตาย
แต่คนหัวโล้นวะ
เฮ้ยยังมีพวกเราอยู่
เออเออเออ เออเออเพื่อน อะไร อ่านไม่ออก โหน่าสงสารจริงๆฉันอ่านไม่ออกเหมือนกันไปกันเถอะ ไปเล่นรถไฟ ปูนเอาเหี้ยกูมาเล่นรถไฟไปไปทิ้งนี่ก่อน เออ อืมอ๋อ เฮ้ย มัดอะไรเนี่ยสีเขียว ฉันลืมเอาขี้มา อืม กินขี้มันแรงโอ้โห มีคนขี้เป็นซอสด้วยต้องกินขี้โอ้ ขี้ขี้ขี้ ขี้ ขี้ กินขี้แซนด์วิชนี่มันขอคู่กัน
ปัญญาอ่อน
โยโย่นั่นคือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงอ๋อ อ๋ออะไรครับเนี่ย ขอดูบัตรหน่อยนะครับโอเค มีบัตรให้โอ้โห โอ้เป็นบัตรโอ้ อืมเยี่ยมครับ เอาบัตรคืนไป เอาไปเอาไปไป อืม อืม เยี่ยมใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยครับ โอเคไม่เป็นไร ฉันมีให้อุ้ย เอาอะไรวะ เฮ้ยมึงอะเอาบอทให้กูดูดิ เฮ้ย โอ้ยอยู่ไหนนะโอ้ โอ้ยอยู่ไหนนะ โอ้ย โอ้ยอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลย เออเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า เอาแป๊บนึงแป๊บนึง <coughs> มาแล้วมาแล้ว เออขอโทษด้วยเมื่อกี้เออ พอดีเลยติดปัญหานิดหน่อยครับเอา
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah
อืมฟังเพลง ไทย เพลง อะไรเนี่ย เดี๋ยว
เฮ้ยมึง เบาๆดิใครแม่งเปิดเพลง
yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D
เนี่ย มึงเปิด เพลงดังแม่
C B dop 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 yeah yeah C D B D
อืม
C B D D dop
อืม เฮ้ยมึงอะ เชี่ยเหรอเปิดเพลงเบาๆเลยดิ ไม่แล้วมึงคุยอะไร คุยไอ้สัสชิบหายแล้ว
Yeah C B D B D dop dop.
แล้วกูจะไปเดินไหม มาแล้วมาแล้ว รถไฟบล็อกไปไม่ใช่บูดบูดบูด
ไลฟ์สดตีแตงโมวันนี้
พร้อมยังเพื่อน
ขอเชิญอันนมงตีนะครับเอ้ยนะโอนมงตีเข้านะครับเข้ากรรมการ
ตีเลยนะไอ้สัสปัง บูยรับไม่ได้เฮียกูตาย เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลยนะครับอันนี้โอนโมไม่ใช่อนามาเอ้ยไม่ใช่เอโอ
ตีมาตีมาเอาดีๆนะเพื่อน
เอาเอาใหม่นะครับ ตอนนี้
ตีไม่ได้พ่อตีไม่เข้าพ่อ
เขากำลังเตรียมตัวนะครับ
คือพ่อฉันไม่มีหรอก
ภายในสาม สอง
อ๋อไม่ยังครับ
หนึ่งศูนย์ อ๋อยังไม่เริ่มหรือว่าเอามาแล้วครับหนึ่งสองสาม
อืมอ้าวเหี้ย
ไปเลย เอายังไม่ตีอีกไอ้เหี้ย ไป
ไอ้สัส
ตีดิสาตาน
ตีไม่พังเลย เออเออ แม่งตายอ่ะ
ข้อมูลผิด
ตอน
ข้อมูล
พลาด
นี้เตือนตอนนี้แจ้งเตือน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 
ผิดพลาด ปัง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 
ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมไปจน
ช่วยด้วย
เปิดเปิดประตูซ่อม
กรุณาซ่อมเครื่องกรุณา
ตึงตึง
เกิด
ไอ้เหี้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะช่วยด้วยผมยังไม่อยากตาย
ไอ้สายควายไอ้แผนข้อมูลอยู่ในนี้มาช่วยกูดิไฟไหม้
แผนข้อมูลอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยโอ้โห
กดปุ่มอะไรไม่รู้ของมึงเนี่ยเฮ้ย
สร้างแล้ว มาที่ไหนแล้
แล้วใครมันเคาะเหี้ยอะไรวะ
ฉันอยากจะเล่นให้ไม่ใช่ฉันอยากจะตายแล้วทุกคนกำลังจะตายทุกคนรู้ไหม
ว
เงียบเงียบ
มาช่วยเอาถังออกให้กูก่อนไหมไอ้เหี้ย
คนไม่เคยเป็นคนก่อสร้างที่ตกต่ำตอนนี้นะเพื่อคนต้องทำงานดีๆ
บ่นคุยแล้ววะ
นี่เราทำเพื่อ
ไอสัตว์ไม่ต้องแล้วกูเอาออกได้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
จะพังก็ได้ทุกคน
เอ้าอะไรมันบ่นอะไรของมันวะ ไม่ใช่แล้วข้างหลัง
ต้องช่วยกันเฮียเหรอวะ
อ้า
อ่าเฮียไม่ต้องอะไรสัตว์โอ้โหโอ้โหรถใครโอ้ยโอ้โห ตายหมดเลยสะพานนมเลยไอ้เหี้ย โอ้ ย
มึงมันแพ้ไอ้กาก
ฮะ
เอาเลยเว้ยเหี้ยเล่นเกมกากชิบหาย
แพ้ไอ้สัตว์แพ้พ่อมึงอะ เอออืมอะไรกันนะ เชี่ย เฮ้ยมากินเหล้ากูเปล่าได้ดิ
อุบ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 
โอ้ย อร่อยใช่ไหม
อร่อยสัตว์
ตายอืม
ฉันอยากกินยาจังเลย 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 ฉันอยากกินยา
ฉันเอายาเอง เอายาเหรอ โอเค เอายามา
มีคนอยากกินยา คุณอยากกินยาใช่ไหมครับ คุณอยากกินยา
เอายา
คุณอยากกินยาใช่ไหมครับ คุณอยากกินยา คุณอยากกินยาใช่ไหมครับ คุณอยากกินยา คุณอยากกินยาใช่ไหมครับ คุณอยากกินยา เอายากูมาไอ้สัตว์
อืม อร่อยนี่ อืมอะไรเนี่ย อืมอืมอะไรเนี่ย อืมอะไรหรอ อืมอะไรครับเนี่ย โอ้ยลูกฉัน อ้ายยา
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D C B dop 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 yeah yeah C D B D C B D D dop
มีเด็กกำลังร้องไห้ เที่ยมีเด็กร้องไห้ หยิบปืนแม่งเลย
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah
ไอ้หนูยังไม่ปอ สบายหูมากๆเยี่ยมไปเลย ปังอะไรวะ อืมฉันช่วยเออแกช่วยฉันจับมือกันขอบคุณขอบคุณ
ปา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 
ฉัน
ตบหัวกูทำไมวะกูผิดอะไรวะกูจะตบหัวมึงคืนนะไอ้สัส
เฮ้ย
ด่ากูควายเหรอ สาบมั่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเป็นไงกูเป็นควายฉันจะเป็นด็อกเตอร์สเตนโอ้ย อะไรของมึงเนี่ย ดูเหี้ย อาลีน่า ฉันอยากจะกินหน้าแกจริงๆตุ้ม
เฮือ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 
เหี้ยอะไรเนี่ย อะไร อ๋อฉันอยากจะกินไม่ไหวแล้วโอ้ ตบหน้าแม่ง กลับบ้านกันเถอะไปซ่อมรถไฟกันไม่ ก็ได้ เฮ้อ เดินหนีแม่งเลยเหี้ย ช่วยกูด้วยได้เลยอือ
โจ แล้ว